สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 22 กันยายน 2564 หรือว่า 2021 นะคะ อากาศข้างนอกตอนนี้ 17 องศาค่ะ อาจจะดู วุ่นวายนิดนึงนะคะทุกคน
Everybody's right where I want them to be.
วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะทุกคนคือไฟดับมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เราไม่สามารถ ใช้ไฟฟ้าได้เลย ตอนนี้ยังอยู่ที่แคมป์ที่ 4 นะคะ การที่ไฟดับทั้งวันแบบนี้นะคะ มันทำให้การใช้ชีวิตอยู่ในรถบ้านเนี่ย ก็ค่อนข้างมีปัญหาพอสมควรค่ะ อย่างแรกเลยก็คือตู้เย็นนะ ตู้เย็นซึ่งเราใช้เก็บข้าวของต่างๆเนี่ย ตู้เย็นเล็กๆเนี่ยมันไม่เชิงว่าเป็นตู้เย็นที่สมบูรณ์แบบนะคะ มันก็แค่เป็นตู้ที่มีความเย็นบ้าง แล้วก็ทำให้ผักให้เนื้อ เย็นพอสมควรนะคะ แต่ก็สู้ตู้เย็นตามบ้านไม่ได้นะทุกคน เนื้อหมูเนื้อไก่และพวกนี้ถ้าเราเก็บไว้ 3-4 วันนี้ก็เริ่มจะเขียวจะเน่านะคะ และปัญหาอีกอย่างนะคะก็คือการเติมน้ำ ใส่ในรถนะคะ ซึ่งในรถเราเนี่ยจะต้องมีการใช้น้ำทำกับข้าว แล้วก็ ใช้น้ำในห้องน้ำนะคะ ทีนี้การเติมน้ำเข้ารถเนี่ยมันก็จะทำได้2ทาง ก็คือการหิ้วขึ้นมาเท ในตัวรถแล้วก็ ใช้ไฟฟ้าเปิดน้ำแล้วก็ส่งตรงเข้าในแท้งน้ำด้านใต้ตัวรถเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีไฟแบบนี้ทำให้ลุงมีงานหนักเพิ่มค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูว่าแกทำอะไรค่ะ ตรงกลางตัวรถนะคะ ก็จะมี แท้งน้ำเป็นท่อน้ำแบบนี้นะคะ เป็นน้ำใช้นะ อันนี้ลุงก็จะใช้ถังน้ำนะคะ เติมน้ำมาแล้วก็หิ้วขึ้นมา บนรถนะคะ แล้วก็มาเทตรงนี้ จุกตรงนี้ ปิดเปิดตรงนี้นะคะ เป็นน้ำใช้นะ ถังตรงนี้นะคะ ลุงบอกว่า 40 ลิตรนะคะ ต้องหิ้วขึ้นมาเท
90 ลิตร
90 ลิตร อันนี้บรรจุได้ 90 ลิตร มอเตอร์โฮมบางตัวก็ไม่ได้มีแท้งน้ำอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ทุกคันนะคะ แล้วแต่เขาจะดีไซน์ออกมา ของเราก็รุ่นเก่าหน่อยค่ะ รถตั้งแต่ปี 2005 นะคะ เราซื้อมือสองมาค่ะ สภาพรถก็จะเก่าๆหน่อยหนึ่งแต่ว่าสภาพยังดีนะคะ ตอนนี้เมื่อกี้เราวางโต๊ะอยู่ตรงนี้ตรงที่เติมน้ำนะคะ ตอนนี้เอาโต๊ะขึ้นไปวางไว้บน ที่นั่งที่นอนเรา นี่ค่ะ อันนี้เป็นสภาพแคมป์ มีรถที่เพิ่งมานะคะ แล้วก็ แจ็คพอตมาเจอวันที่ ไม่มีไฟฟ้าพอดี ก็จะคับแคบแบบนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> น้องหมาของเราชื่อเพนนีค่ะ หนูชื่อเพนนีอายุ10 ขวบแล้วค่ะ ใช่ไหมคะลูก หนูเป็นวิพิตใช่ไหมคะ ตอนนี้ลุงก็เติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
Okay, it's only half full, but it'll do for now.
ได้แค่ครึ่งถังนะคะ ครึ่งถังแต่ว่าลุงพอก่อนใช้แค่นี้ก่อน หวังว่าไฟฟ้าจะมาเร็วๆนี้ ไฟฟ้าดับแค่ที่บ้านของเจ้าของนะคะ บ้านเจ้าของแคมป์แล้วก็ในแคมป์เรา ซึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ บ้านคนอื่นเขามีไฟใช้ปกตินะคะ ตอนนี้ลุงก็จะเช็คดู
Says 3/4, but it's only actually really about half.
นี่นะคะ กดปุ่มเพื่อดูตำแหน่งว่าน้ำได้แค่ไหนนะคะ
Again.
พอลุงกดปุ๊บ มันก็จะวิ่งไปที่สีฟ้าตรงนู้น แสดงว่าน้ำอยู่ครึ่ง ถังแล้วนะคะ ครึ่งถังสีฟ้า ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มดูไฟด้วยนะคะ ไฟมาหรือยัง
Fine.
Electric come yet?
Electric about 3/4 as well. By me.
<laughs> ไม่มี ไฟ ยังไม่มานะคะ
Five down. Five down.
<laughs> ไฟดับลุงบอก ถังพวกนี้เราก็เวลาเราเคลื่อนย้ายไปตำแหน่งใหม่ที่ใหม่เราก็จะเก็บไว้ในห้องน้ำนะคะ เก็บไว้ในห้องน้ำตรงนี้ ในวันที่เราย้ายแคมป์เนี่ย ถ้าเกิดน้ำในถังเนี้ยยังมีเยอะนะคะ เราก็จะถ่ายออกเพื่อที่เวลาเราเคลื่อนย้ายเนี่ยรถก็จะได้ไม่หนักเกินไป เพราะว่าเขามีกฎมีระเบียบของน้ำหนักรถอยู่ด้วยนะคะ เรื่องน้ำผ่านไปแล้วต่อไปเป็นเรื่องของอาหารค่ะ <laughs> ด้วยความที่ไม่มีไฟนะคะ เราก็หุงข้าวไม่ได้ค่ะ ถามว่าดิฉันหุงข้าวแบบเช็ดน้ำได้ไหมทำได้นะคะ เพราะว่าสมัยเป็นเด็กอยู่ที่บ้านนอกเนี่ยคือเคยทำมาหมดแล้วนะคะ หุงข้าวแบบปิดฝาหม้อแล้วก็คอยเช็ดน้ำแบบนั้นทำเป็นนะคะ แต่ว่าขี้เกียจค่ะ เพราะว่าวันนี้ไปเดินมา 5 กิโลเมตรเหนื่อยมาก ก็เลยใช้วิธีง่ายๆ เพราะว่ามักง่ายค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปดูค่ะ ว่ามักง่ายแบบไหนยังไง อันนี้เป็นไก่อบสำเร็จรูปซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ซื้อสแปร์ไว้เพราะว่าแคมป์ที่เราอยู่นะคะ มันห่างไกลจากร้านรวงอะนะคะ อะไรที่มันพอซื้อมาตุนไว้ก็ซื้อมานะคะ ลูกชายชอบกินนะ อันนี้เป็นไก่ทั้งตัวนะคะ คล้ายๆไก่ลายดาวบ้านเรานะคะ แต่ว่าเครื่องเทศก็ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าฝรั่งเนาะ อันนี้ก็จะซื้อมาเป็นประจำนะคะ แล้วก็มาตำพริกกระเทียมบีบมะนาว แล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อย อันนั้นลูกชายชอบกินนะคะ กินไก่จิ้มน้ำจิ้มแบบนั้น อันนี้เป็นปลาทู <laughs> ปลาทูที่ทอดเมื่อ2 วันที่แล้วก็ยังกินได้อยู่นะคะ ดิฉันกินง่ายค่ะ เพราะว่ามักง่ายก็กินง่ายๆ ส่วนไข่อันนี้นะคะ ก็จะเป็นการ เก็บชะอม ให้อยู่ในสภาพที่โอเคก่อนนะคะ จริงๆตั้งใจว่าทอดแล้วจะเอาไข่ตรงนี้เข้าแช่ในช่องแข็งนะคะ เราสามารถเอาออกมาทอดใหม่แล้วก็กินได้อีกนะคะ ขออภัยค่ะทุกคน น้องหมาดิฉันเนี่ย คือพอออกไปนอกตัวรถนะคะ ก็หงุดหงิด น้องเป็นหมาที่พูดนะคะ น้องมีช่องเป็นของตัวเองนะคะ <laughs> น้องเป็นหมาที่พูดนะ อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจก็เกรี้ยวกราดนะคะ คอมเพลนโวยวาย น้องเป็นแบบนี้แล้วก็พานค่ะ ตอนนี้ก็ไปพานยายเพนนีอยู่นะคะ เดี๋ยวกลับไปดูที่อาหารของเราต่อ อันนี้เดี๋ยวสักครู่จะเก็บไข่ใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็เอาไปแช่ในช่องแข็งของตู้เย็นนะคะ เราอยู่ต่างแดนนะ เศษเศษเหลือๆเท่าไหร่เนี่ย แล้วก็กินนะคะ เดี๋ยวเราตัดแล้วก็ล้าง แล้วก็กินได้ค่ะทุกคน เพราะว่ามะเขือเนี่ย บางทีแพ็คมา 4 ลูกหรือ 5 ลูกเนี่ย ในราคา 3 ปอนด์กว่านะคะ คุณก็เอา 43 คูณ 3 เข้าไป ก็จะเป็นราคาของมะเขือ 4 ลูก 5 ลูกนะคะ อันนี้เป็นกล้วยที่ค่อนข้างงอมนะคะ มาถึงในสภาพที่ไม่ค่อยโอเท่าไหร่ค่ะ เพื่อนคนไทยที่เป็นเจ้าของร้าน ขายของไทยเนี่ย เขาก็เลยแบ่งมาให้นะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นกล้วยบดชีค่ะ ขี้เกียจหุงข้าวเช็ดน้ำนะคะ ก็เลย จะนึ่งข้าวเหนียวค่ะทุกคนวันนี้ นึ่งข้าวเหนียวให้ลูกชายกินกับไก่ อบนะคะ อันนี้เป็นการแช่ข้าวเหนียวในน้ำร้อนนะคะ ไวดี เพราะว่าเราไม่ได้แช่มาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เราก็จะแช่มันในน้ำร้อนแบบนี้ ข้าวมันก็จะ นึ่งสุกไว อันนี้เตรียมแล้วนะคะ หม้อนึ่ง แล้วก็ มวยหรือว่าหวดนะ ภาษาอีสาน กาน้ำนะคะ ปกติแล้วเราจะใช้กา ไฟฟ้า เพราะว่าไฟไม่มีนะคะ ก็เลยจะต้อง ใช้กา ต้มน้ำ ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ ในช่วงปลายปลายเดือนกันยาแบบนี้นะคะ มันก็จะมืดเร็วแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะเริ่ม หมดช่วงฤดู ร้อนนะคะ อันนี้ก็ใช้ฝาหม้อหุงข้าวมาปิดนะคะ ข้าวเหนียวเรา กำลัง เดี๋ยวจะสุกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ มาตำน้ำจิ้มค่ะ ตอนนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าในเมื่อเราไม่มีไฟฟ้าทำไมเราถึงมีแก๊สใช้นะคะทำไมสามารถนึ่งข้าวทำกับข้าวได้ ก็เพราะว่าใต้ท้องรถเนี่ยเรามีถังแก๊ส LPG อยู่นะคะ ไซส์ของถังก็บรรจุได้ 40 กิโลนะคะ
About.
แล้วก็มีถังแก๊สโพรเพนอยู่ตรงโน้นอีก 6 กิโลนะคะ ซึ่งเรา spare ไว้ ถึงเราไม่มีไฟฟ้าสำหรับใช้ในคืนนี้นะคะ แต่ว่าเรายังมีไฟสำรองค่ะทุกคนนี่นะคะ มีไฟค่ะ มีปุ่มไหนอีกไหม โชว์หน่อย ให้ทุกคนได้ดู
12 volt.
อันนี้กี่โวลต์คะ 12 โวลต์
12 volt. Yeah.
12 โวลต์นะคะ ลุงบอกนะ <laughs> นะคะ ไฟฟ้าไม่มีแต่ทำไมถึงมีไฟพวกนี้ก็เพราะว่าตรงนี้นะคะ ใต้ท้องรถด้านข้างทางนี้นะ ก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ 2 ตัวนะคะ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่แยกออกจากแบตเตอรี่ของรถนะคะ ไม่ใช่แบตเตอรี่ที่เป็นของตัวรถนะ เป็นแบตเตอรี่ต่างหาก ซึ่งบรรจุไฟ สำรองใช้อยู่ ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น เราอาจจะไม่มีไฟฟ้า ใช้ก็จริงแต่ว่าไฟสำรองเรายังมีนะคะ แต่ว่าเราจะใช้อย่างประหยัด เพราะฉะนั้นจากที่เคยเปิดไฟตั้งแต่หัวค่ำ ของทุกวัน ซึ่งมันจะมีปุ่มไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ค่ะทุกคนเป็นระบบสัมผัสนะคะ แตะแตะแตะนะคะ ตรงนี้นะ ปกติแล้วเนี่ยสัก4โมง5โมงเนี่ยดิฉันก็จะแตะเปิดไฟแล้วค่ะ แตะสองปุ่มตรงนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะต้องอยู่อย่างประหยัดแล้วทุกคนเพื่อว่าจะได้เซฟแบตเตอรี่ทั้งหมดที่เรามีนะคะ เอาไว้ ใช้ในยามฉุกเฉิน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ ไฟฟ้าเราจะยังกลับมาอีกไหม เพราะว่ารู้สึกว่าเจ้าของแคมป์เนี่ยเขาเงียบไปเลยนะคะ จากที่เขาบอกเราว่าถ้ามัน ไม่สำเร็จอะไรไง เดี๋ยวเขาจะเดินมาบอก แต่ว่าเขาเงียบไปเลยค่ะ เขาไม่เข้ามาบอก เพราะฉะนั้น วันนี้คืนนี้นะคะ เราจะอยู่ด้วย แบตเตอรี่สำรองตรงนี้นะคะ ซึ่งใช้ บังคับหลายๆปุ่ม อย่างเช่น ปุ่มนี้ที่เราจะเปิดนะคะ อันนี้นะคะ เปิดเลื่อน ตรงนี้นะคะ ให้อากาศออกนะ นี่ค่ะ เปิดปิดนะคะ แบบนี้นะ ตอนนี้เราจะเปิดออกเพราะว่า ตอนนี้ไอจาก หม้อนึ่งข้าวของเราก็ค่อนข้างจะคลุ้งนะคะ เดี๋ยวเราเปิดหน้าต่างด้วย ตอนนี้เราเปิดไฟสำรองแล้วนะคะ ไฟสำรองของเรานะ มาทุกคนมาดูข้าวค่ะ ข้าวเหนียวเรา สุกแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะทำการ กลับทางของข้าวนิดนึง เอาด้าน ล่างขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็ ทำการ นึ่งต่อไปอีกนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้เราไม่ปิดฝาแล้วนะคะ เปิดไว้ก่อนนึ่งไปสัก5 นาที เราก็จะคนไปคนมาให้มันหมดไอ เพราะว่าถ้าเกิดมันยังเป็นไออยู่เนี่ย มันจะทำให้ข้าวอ่ะ เป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำแล้วก็ เป็นน้ำเกาะที่ฝากล่องข้าว หรือว่า เป็นน้ำในตัวของข้าวเอง แล้วข้าวพอโดนน้ำเนี่ยมันก็จะเปื่อยค่ะ มันจะไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มของตู้เย็นนะคะ ซึ่งใช้ไฟฟ้านะคะ ปุ่มนี้ใช้ไฟฟ้าแต่พอไฟฟ้าดับเราก็เลยเปลี่ยนมาใช้ ปุ่มนี้ซึ่งเป็นแก๊สนะคะ นี่ค่ะ มันก็สะดวกสบายไปอย่างหนึ่งนะคะ แต่เราก็ต้องรู้วิธีในการใช้ สลับตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพอไฟมาเราก็จะปิดปุ่มแก๊สเพื่อมาใช้ปุ่มไฟฟ้าตรงนี้นะคะ โอ้ยทุกคนในขณะที่ดิฉันกำลัง บรรยายเรื่องไฟฟ้าไม่มีคืนนี้นะคะ ไฟฟ้ามาค่ะทุกคนนี่ปุ่มแดงจะโชว์แบบนี้นะคะ โอ้ดิฉันดีใจมากเพราะว่านั่นหมายถึงว่าดิฉันจะสามารถใช้แล็ปท็อปได้ในคืนนี้นะคะ ไม่ได้ใช้แล็ปท็อปมาทั้งวันไม่ได้ตัดต่อคลิปเลยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นปุ่ม control ทุกอย่าง
If I test battery now, see it's going, battery charging now. It's gone up from 3/4 to almost full.
เกือบจะเต็ม
So battery charging, okay.
อันนี้ก็ปุ่มไฟค่ะ ถ้าไฟมาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปั๊ม ปุ่มน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ปุ่มน้ำ
Yeah, and the
อันนี้เป็นแบตเตอรี่
battery, so leisure battery or car battery or engine battery. Okay, can select between the two.
ก็จะมีปุ่ม แบตเตอรี่ของรถ แบตเตอรี่ของ ส่วนตรงนู้นที่เราสำรองไว้นะคะ
Yeah.
นี่ค่ะ รถมอเตอร์โฮมมันก็สะดวก
Only fuses
ไปอย่างหนึ่ง
10 amp.
ถึงจะไม่มีไฟฟ้าแต่ว่าก็ยังมีไฟสำรองที่เรายังโอเคได้ เดี๋ยวลองดูซิว่าลุงเปิดไฟตรงนู้นให้ดูหน่อยค่ะ
Yeah.
เดี๋ยวให้ลุงนั่นนี่ ปรับ3ระดับนะคะ ปิดสิคะลุง ปิดปึ๊บ ปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มที่เราใช้ชาร์จโทรศัพท์นะคะ ปุ่มนี้นะ ซึ่งเป็นปุ่มที่เชื่อมต่อแบตเตอรี่ที่เราสำรองในรถนะคะ ไม่ใช่แบตเตอรี่ของรถนะ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องกลัวในการที่จะเปิดไฟแล้วนะคะทุกคน ดีใจมากเลย
Turn fridge again there, and my our gas now.
ไม่เอาแก๊ส
So switch back to
ชึบค่ะ
mains power.
Main power ตอนนี้ลุงหมุนกลับมาอยู่ที่ใช้ไฟฟ้าแล้วนะคะ ตอนนี้เราปิดแล้วนะ ปิดเรียบร้อย
Yeah, any going down now.
ปิดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตู้เย็นของเรากลับมาสู่สภาพปกติแล้ว ตอนนี้ลุงก็จะต้มน้ำดื่มชาแล้วค่ะ
Fridge back on.
ค่ะ ฟึบ ปลั๊กต่างๆตรงนี้ค่ะ ปลั๊กพวกนี้ต่อจากไฟฟ้านะคะ โดยตรง หลังจากที่โชว์ทุกสิ่งอย่างอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟก็มาค่ะ ตอนนี้ก็จะขอตัวตำแจ่วเพื่อกินกับไก่อบแล้วค่ะ ทุกคนหิวแล้ว ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไป มีอะไรมานำเสนออย่าลืมติดตามชมนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ